คอมเซ็ตเคสสวยขาวใสไฟ RGB เซตนี้MARU-10060 ราคาอยู่ที่ 34,600 บาทได้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ CPU เป็น Intel Core i5 14400F Mainboard Gigabyte B760M Gaming X DDR5 การ์ดจอ Galax GeForce RTX 4060 One Click OC RAM Corsair Vengeance DDR5 32 GB bus 5,600 MHz SSD WD Blue SN 580 500 GB Power Supply ANTEC Atom 650 วัตต์ 80 Plus Bronze และเคส Thermaltake S200 TG ARGB Snow ขาวขนาดนี้เล่นเกมดีไหม ไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Call of Duty Modern Warfare 3 ครับ เกมนี้กระโดดร่มลงมาบนฟ้า frame rate อยู่ที่ประมาณ 160-150 เฟรมนะฮะ ซึ่งจังหวะนี้แหละกินสเปคเยอะมากนะครับ เพราะว่า frame rate นี่โอ้โห frame rate สูงมาก ใครบอกว่าฉากนี้ frame rate drop ไม่ drop เลยนะฮะกางร่มลงมาครับ ขาแตะพื้น frame rate ได้เท่าไหร่กัน ได้อยู่ที่ประมาณ 150 100 160 เฟรม นิ่ง ๆ เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจังหวะโดดร่มลงมาแล้วกระตุกนี่ตายเลยนะครับ สู้เขาไม่ได้ นี่ระเบิดโยนลงพื้นก่อนเลยวิ่งครับวิ่งวิ่งนี่ แล้วก็ CPU ครับ ใช้งานที่ประมาณ 30%การ์ดจอทำงานเต็มที่ แรมตัวเครื่อง 16 GB นะครับ แต่ว่าใส่ไป 32 ตัวเกมใช้ไป 16 ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานนะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มแรมแล้วนะครับ เซตนี้คือสุดแล้ว เล่นเกมไปได้ stream เกมไปได้ ออกสัก 3 ช่องทางก็ยังได้ เล่นเกมปาร์ตี้ลงกับเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าโคตรมันครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระเพื่อนด้วยเพราะคอมเราแรงอยู่แล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับฝีมือครับ ยิงให้โดนเขาว่าที่เหลือคอมจัดการให้นะ แล้วก็โดยรวมเกม Call of Duty เล่นลื่นมาก ถัดมาครับ CSGO เกมนี้เนี่ยปรับภาพ 2K Quality เป็น High นะครับ แล้วก็ frame rate อุ้ยสูงอีกแล้วอ่ะ 180 190 เฟรมอ่ะ ยุคนี้ใช้งานร่วมกับหน้าจอ refresh rate สูงๆนะ อย่าง 144 เฟรมเนี่ย ราคาไม่แพงครับ ดังนั้นเกมอย่าง CSGO ต้องมี frame rate สูงด้วย ซึ่งพอ frame rate สูงแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้น พอเล่นได้ลื่นขึ้นก็ได้เปรียบศัตรูในการต่อสู้มากขึ้น เพื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้หน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์เล่นเกมเราได้เปรียบกว่านะครับ นี่เป็นไงยิงกันโอ้โห ล้มระเนระนาดคนหรือบอทไม่รู้นะ แต่ยิงไว้ก่อน แล้วก็ frame rate ได้แตะอยู่ที่ประมาณ 196 เฟรม เมื่อกี้เห็นแบบๆถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็ใช้แรมไปไม่เยอะมาก แรมตัวเครื่องใช้ไป 14 กิกเพียงพอกับการใช้งานเล่นไปพร้อม stream เกมไปได้สบายๆครับ กับเกม CSGO เกมนี้ครับ บอกเลยว่าเล่นได้โคตรเพลินนี่เป็นไง เก็บ kill รัวๆ ถัดมาครับเกม Triple A ภาพสวยๆครับ ตอนนี้อยู่กับโยชิมุระนะฮะ ก็ frame rate ทำได้อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเฟรม ขับรถกินลมชมเมืองไปครับ ชิลๆสบายๆ ถ้าคอมไม่แรงจริงเนี่ย frame rate มันไม่ได้ขนาดนี้นะ นี่ปรับภาพ 2K Ultra นะเนี่ย โอ้โห frame rate วิ่ง 200 กว่า เปิด Ray Tracing นะครับ
You alright, Goro?
เปิด FSR เปิด Frame Gen เปิดพวกนี้มาช่วยใน
Yes.
ภาพสวยด้วย
Why just concerned?
แล้วก็ช่วยดึง frame rate ด้วย
I'm just asking.
ด้วยขุมพลัง AI ครับทำให้เกมมันลื่น
Does everyone with you have to have an ulterior motive?
มากแต่ว่าใช้ CPU ไปเยอะอยู่ประมาณ 65% การ์ดจอก็ทำงานเต็ม
I apologize.
ที่ความเร็ว
That came off wrong.
2.8 การ์ดจอตัวนี้แรงมากเลยนะเนี่ยพอ boost แล้วความเร็วสูงมากนะครับ แต่อุณหภูมิไม่ร้อนเลยนะการ์ดจอ 63 องศาเซลเซียส
I am simply not used to such pressure.
CPU ประมาณ
People like me,
75-80 ไม่ เกินนี้นะครับเย็นๆ
either we are doing well
สบายๆ
or we are
แล้ว frame rate เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วง ด้วย
Any idea what's going on at Arasaka?
ตอนนี้หมอกลงหน่อย frame rate มันก็จะแบบฟุ้งๆ นิดนึงนะครับ ประมาณสัก 200กว่าเฟรมภาพฟุ้งๆ
Only what I can surmise from what I see on TV.
หน่อยนะฮะแต่ก็ยังเล่นลื่นอยู่นะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม อย่าง Cyberpunk เนี่ย
Yorinobu and his puppets grin at the cameras and insist that everything is under control.
เซตนี้เอาไปเล่นเกมได้ ปรับภาพสวยหมด สวยทุกหยด สวยหมดจด สวยสดๆแน่นอนนะครับ
But the wider the smile,
บอกเลย
bigger the lie.
ถัดมาครับกับเกม God of War ครับ เกมนี้ปรับภาพ 2K Quality เป็น High นะครับ เริ่มมาก็ตัดไม้ก่อนนะฮะ ตัดไม้เสร็จตัดคนต่อนะครับ frame rate ได้ประมาณ 90 ถึง 130 เฟรมครับ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงด้วย ปรับกราฟิกเป็นเท่าไหร่ ปรับกราฟิกคุณภาพ 2K เป็นไง ภาพโคตรคมนะฮะ ต่อยกันหูดุเดือดเลือดพล่าน เป็นฉากสู้กันที่โคตรมันมาก Quality เป็น High นะครับ รายละเอียดก็เลยมาจัดเต็มมาก แล้วก็เปิด DLSS เป็น on ครับ รวมถึงเปิด Frame Gen อันนี้ไม่ได้เปิดไว้นะ แล้วก็ CPU ทำงานอยู่ที่ประมาณ 40%เกมนี้กิน CPU ไม่เยอะมาก แต่การ์ดจอคือทำงานหนักมากนะครับ การ์ดจอใช้งานไปถึงเกือบเกือบ100%ใช้งานเต็มเลยนะครับ แรมใช้ไป 12.3 กิกนะฮะ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 เฟรมเล่นลื่นๆนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เดินกระเพกกระเพกไปครับ ภาพสวยคม คมชัดอย่างที่ใจต้องการดูดิ รายละเอียดภาพต่างๆ มาเต็มสมกับความเป็นเกมแบบ Triple A ภาพสวยงามนะครับ และถัดมาครับเกม Spider-Man Remaster ครับ เกมนี้ปรับภาพ 2K Quality High นะฮะ เปิด Ray Tracing เปิด DLSS แล้วก็ Frame Gen ภาพดูดิ สวยมากนะครับ สวยมากเลย แล้วก็ฉากต่อสู้ต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ที่เป็น Ray Tracing สังเกตเงาสะท้อนบนพื้นหรือว่าบนกระจกต่างๆ เนี่ย มันจะสะท้อนแบบสมจริงมากเลยนะครับ ดังนั้นใครที่เป็นแฟนเกมแล้วอยากจะเล่นเกมอรรถรสดีๆ ภาพสวยๆหน่อย จัดเซตนี้ครับ ให้คุณได้แน่นอนนะฮะ เปิด Ray Tracing เปิด DLSS เนี่ยมันช่วยดึง frame rate ได้เยอะขึ้น แล้วก็ Frame Gen ช่วยสร้างเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็ frame rate ทำได้อยู่ที่ประมาณ 180 ถึง 210 เฟรมกับเกม Triple A Single Player แบบนี้ ถ้าใครชอบนะครับเกม Single Player เอาเนื้อเรื่องดีๆเนี่ยเซตนี้จัดได้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ทั้ง CPU Mainboard การ์ดจอ RAM ให้มาเพียงพอกับการใช้งานครับ ถัดมาครับกับเกม PUBG ครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น 2K Quality เป็น High นะครับ โอ้โห PUBG คนเยอะๆ แบบนี้ระเบิดไปก่อนนำหน้าไปลูกหนึ่งระวังตกใส่ตีนตัวเองนะ เกมนี้ทำ frame rate ได้อยู่ที่ประมาณ 100 ต้นต้น120 130 เฟรมนะครับ frame rate ถือว่าสูงมากนะ ใครเล่น PUBG นะครับ แล้วทำ frame rate ในขนาดเนี้ยมันได้เปรียบเพื่อนมากเลย เกม PUBG กินสเปคนะครับ เห็นภาพแบบนี้ไม่ใช่ไม่กินนะ แต่ภาพสวยครับค่อนข้างสมจริงเลยทีเดียว และ frame rate เมื่อกี้สูงมากเห็นแวบๆ150 160 เฟรมสบาย นะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 140 ใส่กับหน้าจอ 144 เฮิร์ตซ์นี่เล่นเล่นนิ่งเลยนะฮะ ภาพ 2K Quality High RAM ใช้ไป 13 กิก CPU ใช้ไป 50%การ์ดจอทำงานเต็มที่อุณหภูมิไม่ร้อนนะครับ สามารถใส่ sink เพิ่มเติมก็ได้เพื่อให้ CPU มันเย็นขึ้นนะ แต่โดยรวมนี่ PUBG เป็นไงฮะ ภาพสวยงามทุกมุมมองครับ มองฉากใหญ่ภาพกว้าง frame rate ก็แทบไม่ drop เลยนะถือว่าได้เปรียบการเล่นมากในการใช้คอมแรงๆ และถัดมาครับกับเกม The Final ครับ เกมนี้ปรับภาพ 2K Quality เป็น High นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมฟรีอีกหนึ่งเกมครับที่ไปโหลดมาเล่นได้ฟรี และภาพสวยมาก สังเกตดูนะครับเงาสะท้อนบนพื้นเนี่ยโอ้โหมันคมจริงๆเลยสมกับขุมพลัง Ray Tracing ในการ์ดจอ NVIDIA ที่สามารถทำได้ดีมากนะฮะมีหน่วยประมวลผล Ray Tracing โดยเฉพาะครับ ภาพมันจะไม่สวยได้ไงจริงไหมสวยแน่นอนนะ และ frame rate สูงมากประมาณ 130-140 เฟรม แล้วก็ใช้ RAM ไปทั้งหมด 17 กิก ยุคนี้เกม multiplayer ทั้งหลายเนี่ยกิน RAM เยอะมาก 16 กิกไม่พอถ้า 16 กิกจริงๆ frame rate มันจะ drop ครับ เหลือแค่ประมาณ 100 เฟรมต้นๆ เท่านั้น ดังนั้น RAM 32 เนี่ยมันช่วยให้ frame rate สูงขึ้นได้ เพราะว่าการประมวลผลภาพเนี่ยมันไม่ไปคอขวดที่ RAM ทำให้การเล่นเกมมันลื่นไหลมากขึ้น หมดข้อจำกัดการทำงานทุกอย่างโอเค perfect เลยนะครับ กับ The Final ครับ เล่นได้เล่นดีไม่มีปัญหาไปโหลดมาเล่นกันได้ใน Steam นะครับ เป็นเกมที่เล่นแล้วติดมากในแนว e-sport แหละเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากอีกเกมหนึ่งนะครับกับเกม The Final ครับถัดมาครับกับเกม Apex Legends ครับเกมนี้ปรับภาพ 2K Quality เป็น High นะครับกับ COMSET MARU 10060 เนี่ย frame rate บอกเลยว่าตันครับ 144 เฟรม สามารถใช้งาน CPU เต็มที่ประมาณ 30%การ์ดจอประมาณ 70%ถือว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ามันล็อก frame rate ไว้ ข้อดีเลยคือช่วยประหยัดไฟครับ ข้ออีกข้อหนึ่งคือทำให้คอมไม่ร้อน แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นๆมากนะ และใช้งานร่วมกับหน้าจอแบบ High Refresh Rate ได้ พร้อมกับเล่นเกมไปและ stream เกมไปได้ เล่น Apex Legends ได้ stream ออก 3 ช่องทางได้ในคอมนี่คือโคตรโหดเลยนะครับ ในราคาคุ้มๆ ใครสนใจไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เล่นได้ขนาดนี้ผมว่าไม่มีเกมไหนที่เล่นไม่ได้ครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลย จะตัดต่อวิดีโอนะครับ จะเล่นเกมทำงานต่างๆ render ภาพทำกราฟิก โอ้ยทำได้หมด อีกหนึ่งเคสครอบจักรวาลที่แนะนำให้ใช้งานนะครับ ในราคาที่ไม่แพงกับ MARU 10060 นะครับ และนี่คือการทดสอบเกมโดยรวมครับ กับ COMSET MARU 10060 ในราคาเพียงแค่ 34,600 บาทเท่านั้นครับ
ถ้าสนใจคอมเซ็ตมารุ เรามีให้เลือกมากกว่า 100 เซต สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.jib.co.th หรือ Line @jibonline เรามีส่วนลดและของแถมให้กับทุกเซต ส่งฟรีทั่วประเทศกรุงเทพและปริมณฑลส่งทันที รับเครื่องภายใน 4 ชั่วโมง หรือซื้อได้ที่ JIB ทุกสาขาทั่วประเทศครับ